สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับวันนี้คุณหนึ่งก็จะพามารีวิวร้านคาเฟ่ร้านเปิดใหม่นะครับ ชื่อร้าน นั่นนะ ชื่อว่าร้าน Badonso Cafe' เนาะ
Badonso Cafe'
คาเฟ่เนาะ นี่บรรยากาศร้านครับนะฮะ โอ้ยวิวสวยเนาะ สวยมากๆคือมันมันวิวสวยแบ่งชุมชนกับวิวดอยอะ เนาะ วิวสวยกับวิวดอย สวยมากครับ เนี่ยบรรยากาศร้านฮะ บริการถึง หนึ่งทุ่มใช่ไหมฮะ เออ โหนี่ภาพ สมัยก่อนนะครับ อืม วันนี้มีครูต๊อบเลยฮะ ก็ต้องมาเที่ยวฮะ <laughs> เป็นไงบรรยากาศเป็นไงครับ
บรรยากาศอร่อยฮะ
บรรยากาศลอยเนาะ <laughs> บรรยากาศดี
ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวลองชมดูฮะ
เดี๋ยวเราชมครับ ในบรรยากาศนะฮะ นี่โซนด้านในห้องแอร์นะครับ โอเคเดินไปเที่ยวดูดูครับ วิวเทิดไทย นี่ฮะ วิวสวยครับ เนี่ยวิวตรงนี้ฮะ โอ้โห เรามาดูวิวตรงนี้ครับ วิวเป็นธรรมชาติมาก มุมถ่ายสวยครับ กับนาขั้นบันไดตรงนี้ฮะ ตอนนี้ น่าจะหมดนะฤดู ทำนาแล้วนะครับเห็นปลูกข้าวโพดนะครับ นี่ฮะ โอ้สวยมาก ชอบวิวตรงนี้แหละคือเหมือนแบ่ง ทิวทัศน์ได้เลยนะครับมีทั้งชุมชนแล้วก็ บนดอยนะครับ ในชุมชนบ้านเทิดไทยหินแตก ต่างๆนะครับ นี่คือวิว นี่ ถ่ายได้หลายมุมครับ นี่ อ่าโอ้โห มุมถ่ายเยอะจริงๆครับ สามารถนั่งตรงนี้ได้เลย นะครับ ถือว่าสวยมาก ใครยังไม่มานะครับต้องมานะครับ ร้านเปิดใหม่ตรงนี้นะครับ ที่ผมถ่ายนะคือวิวบรรยากาศนะโดยรอบด้าน คือด้านด้านด้านหลังเนาะด้านหลังของร้านนะครับ เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเป็นมุมที่ คือโซนธรรมชาตินะครับ นะครับแล้วก็โซนตรงนี้ทางนี้ก็เป็นโซนชุมชน นะครับ ชุมชนตรงนี้นะครับ เห็นพระธาตุตรงนู้นด้วย ตรงนี้นะฮะ พระธาตุวัดสามเต้านะครับ ไม่รู้ซูมไปจะได้ถึงเปล่า ตรงนี้แหละวัดสามเต้านะครับ ส่วนโซนด้านนี้ก็เราจะเห็นมุมบ้านหมู่บ้านไม่ น่าจะเป็นหมู่บ้านห้วยหกนะครับ ตรงมุมนู้นนะฮะมุมโน้น ลองซูมไปดูครับ นี่ฮะ ส่วนตรงนู้นนะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้ ได้เห็นเมฆหมอก นี่ตอนช่วงบ่ายบ่ายสามแล้วนะครับ ยังเห็น หมอก ปกคลุมบนดอยอยู่เลยนะครับ เนี่ยสวย ดูหลอกนาข้ามบันไดนะครับ อันนี้คือบรรยากาศในร้านนะครับ Badonso นะครับคาเฟ่นะครับ อ่านี่คือ หลายๆคนก็มานั่งมาทานโต๊ะ มาทานกินกันนะฮะ แต่ผมก็ทาน เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยบรรยากาศรอบๆวิวเยอะด้านนอกนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวดูให้ดูมุมกว้าง ในมุมมุมกว้างนะครับ ด้านนอก มีวิวด้วยนะครับ ครับนี่ข้างหลังนะครับก็คือเป็นบรรยากาศร้านคาเฟ่นะครับ Badonso นะครับอันคือวิวนะบรรยากาศร้านอยู่ด้านด้านหน้าของผมเอง ผมว่าวิวบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ใครหลายๆคนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวไทยอ่ะ แวะมาได้นะครับไม่ไกลเลยนะฮะเนี่ยฮะ เราถ่ายมุมเอ็กท่าได้หลากหลายเลยมุมนี้ก็เลยเห็นมุมหมู่บ้านเทิดไทยนะครับ บ้านเทิดไทยแล้วก็เราได้เห็นต่างๆบนนู้นก็เป็น วัดสามเต้านะครับเห็นหมดเลย เราสามารถมานั่งตรงนี้ได้นะฮะ นั่งตรงนี้นะครับ เนี่ยวิวมุมสวยครับให้ดูครับ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ย สวยมากครับ มีโอกาสมาเที่ยวครับ และมุมตรงนี้ฮะ มุม นี่เขาเรียกว่า นาบันไดนะครับ แต่หมดหมดฤดูแล้ว เป็น บันไดข้าวโพดข้าวโพด <laughs> ข้าวโพด <laughs> นะครับ วันนี้ก็รีวิวสดๆอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาแวะมา เที่ยวมาชิมกาแฟมาทานข้าวได้นะครับกับร้านนี้นะครับ วันนี้คุณหนึ่งได้ขึ้นมาทำงานก็เป็นวันที่สอง มีโอกาสมารีวิวก็มารีวิวให้กับทุกคนได้มาเที่ยวกัน มาชมทิวทัศน์บ้านเทิดไทยด้วยแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็เพียงแค่นี้กัน อย่าลืมกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นแล้วกันนะครับ วันนี้รู้สึกเขินๆอายมากนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากๆจริงๆรอให้คนจางหายก็ไม่หายสักที ช่วงนี้ คนถ่ายรูปเยอะนะครับ โอเคครับ เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ